อยู่ที่ The Royal City Hotel ค่ะ
และ
ค่ะห้อง Deluxe Modern ค่ะ
โอ้สวยงามมากเลย
ใช่ ห้องใหม่ สะอาด แล้วก็กว้างดูสบายตาและที่สำคัญนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบสะใจพลอยลี่มากเลยค่ะพลอยลี่มาวิ่งที่สะพานพระราม8พลอยก็ใช้เวลาเดินทางเนี่ยไม่ถึง 10 นาทีเลยนะคะ ไปงานโรงแรมเนี้ยเป็นจุดศูนย์กลางเลยนะ เพราะว่าใกล้แบบหลายที่ที่สำคัญมากไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยนะคะ ก็ใกล้ใครที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าหรือจะไปดูสวยรุ่นเนี่ยเราก็จะไปตรอกข้าวสารก็ได้
ครับ
นะหรือว่าจะไปถ่ายรูปใส่ชุดไทย วัดพระแก้วสนามหลวงนะคะ ราคาเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าทุกคนสามารถเข้าพักได้แน่นอนราคาเนี่ยพันต้นๆเท่านั้นเองนะคะ
เข้าใจ
แล้วก็มีโปรโมชั่นให้ด้วยนะคะสำหรับนักวิ่งมีส่วนลดให้ แล้วก็ราคานี้ก็คือได้breakfast อาหารเช้าฟรี 2 ท่านนะว่ายน้ำให้เราวิ่งได้แบบยืดเส้นผ่อนคลายหลังจากวิ่งเสร็จนะมีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสด้วยนะ